ดูครับท่านผู้ชม วันนี้งูจงอางบุกปางช้างนะครับผม ดูนะครับ อุ้ยยาวมากเลยนะครับเนี่ย ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับบ่อน้ำแห้งนะครับ สงสัยจะลงมาหากินน้ำนะครับนี่ นี่ครับ เป็นงูจงอางนะครับผม ตอนนี้กำลังประสานนะครับ ทางกู้ภัยเข้ามาจับนะครับผม ดูยาวมากเลยนะครับผม คิงคอบบ้านะครับเนี่ย อันตรายมากนะครับ ช่วงที่ถ่ายอยู่นี่ก็อยู่ไกลอยู่นะครับผมไม่ได้ถ่ายใกล้ๆนะครับผมภาพก็เลยไม่ค่อยชัดนะครับผม เพราะว่าไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ กลัวอันตรายนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จับได้แล้วนะครับผม ครับ ตอนแรกก็เหมือนจะสงสัยนะครับว่ามันเป็นงูอะไรนะครับ พอดีก่อนหน้านี้เห็นมันปีนต้นไม้อยู่นะครับผม เพราะว่าปกติแล้วจงอางเนี่ยจะไม่ค่อยปีนต้นไม้เนาะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าสงสัยจะตกใจหมานะครับผมเพราะว่าหมานี่เขาไปรุมเห่านะครับ ช่วงนั้น ปีนต้นไม้แล้วก็ไล่มาทางโขดหินนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังจับนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าเห็นก็อย่าเข้าใกล้นะครับผมก็ให้ประสานทางเจ้าหน้าที่นะครับ เข้ามาจับให้เนาะนะครับผม เพราะว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากนะครับ อันตรายนะครับผม วันนี้ก็บุกปางช้างเลยนะครับนี่ จริงๆแล้วเห็นเขาบ่อยอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่ค่อยเห็นแบบ จะๆแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่จะเห็นอยู่ไกลๆนะครับผมแบบว่า นานๆทีจะเห็นนะครับผม ก็เห็นเขาเลื้อยเพ่นพ่านแถวนี้ก็เรื่อยๆอยู่นะครับผม อยู่ตรงโขดหินนะครับ แถวสระน้ำนะครับผม อันนี้ก็จับเรียบร้อยนะครับ